โอ้ยมีปัญหาอีกแล้วทุกคนมันชอบเป็นอะไรหนาไม่รู้ทุกคน ทุเรศจริงๆเลย โอ้ยผู้ติดตามสรุปเปล่าไม่แน่ใจทุกคนมันชอบมีปัญหาไปเรื่อยทุกคนได้เปื่อย <coughs> มันเป็นเพราะที่ YouTube แน่นอน100% โอ้ย ไลฟ์สดนี้มันมีปัญหาไปเรื่อยเปื่อยเลยทุกคน เหนื่อย เหนื่อยแทนใจจริงเลย ข้าวกี่ทีทีไรก็ชอบมีปัญหาทุกคน ไลฟ์สดครั้งนี้มันเป็นรอบที่ร้านแล้วมาทุกคน <coughs> เนาะทุกคนก็อยากจะบอกนะคะทุกคน มันน่าจะเป็นรอบที่ร้านทุกคนหลายรอบแล้วทุกคน ใครมาแล้วบอกด้วยนะทุกคน จะเคสี่กับ ไลฟ์สดพี่ มันชอบแบบ <coughs> มีปัญหาไปเรื่อยทุกคนเรื่อยเปื่อย เนาะ ขออนุญาตเข้าในไลน์ก่อนนะทุกคนอันนี้ จะสร้างกลุ่มซะหน่อย open chat มันชอบแบบเคสสี่ตลอดเลยทุกคน โอเคอยากจะสร้างนิดนึงนะทุกคน เดี๋ยวเข้าไปนะคะโอเค <coughs> กลุ่มนี้สามารถพูดคุย กันได้ โอเค ขออนุญาตรอแป๊บนึงนะ ขอแป๊บนึงนะ ขอเพิ่มสักนิดนึง ภาพยนตร์รายการทีวีป่ะ ไม่แน่ใจทุกคน เอาเกมกัน มันเลือกแค่อันเดียว โอเค ขออนุญาตสร้างกฎนิดนึงนะ กฎของกลุ่มนี้คือหนึ่งแป๊บนึงนะ หนึ่ง โอ้ย ได้ไหมเนี่ย โอ้ย ให้กลุ่มนี้พูดคำหยาบได้ป่ะทุกคน ให้กลุ่มนี้พูดคำหยาบได้ป่ะทุกคน ให้ทุกคนเลือกหน่อย ได้หรือไม่ได้ทุกคนสามารถพูดพิมพ์ได้เลยนะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร โอเค ก็ตามสบายเรา ตามใจเราเลย เล็กน้อยค่ะ โอเค ได้ได้ แต่ไม่อยากมากนะคะ โอเค ใช่ พูดกูมึง กูมึงได้ค่ะ แต่ว่า อย่าให้พูดบ่อย โอเค <coughs> เดี๋ยวหนูจะเป็นผู้ช่วยดูแลกลุ่มค่ะ โอเค ถ้ามีคนมาด่า กันโดยประมาณนี้หนูจะบล็อกหนูจะไปบล็อกโอเคบล็อกได้เลยนะ ห้ามด่ากันห้ามทะเลาะกันแล้วก็สามารถพูดคำหยาบได้ หยาบคายได้เล็กน้อย ได้ เล็กน้อยได้นะครับยกตัวอย่างเช่นกูมึงได้ครับโอเคเนี่ย คายเยอะโอเค โอเค <coughs> นี่นะทุกคน อันนี้เราอาจจะใช้ รูปโปรไฟล์นอกโปรไฟล์นะ เพราะว่าเราชอบ รูปภาพนี้ทุกคนอย่าง รูปภาพอย่างเลยนะ กล้องนะกล้อง ก็คู่จริงอย่างโทรมากับกล้องนะทุกคน ทุกคนสามารถใช้โปรไฟล์ นอกนอก นอกนอกอะไรนะ นอกเรื่องได้เลยนะครับทุกคน อันนี้ไม่ซีเรียสนะ สามารถเปลี่ยนโปรไฟล์อะไรต่างๆได้เลย พวกยกตัวอย่างเช่นเป็นอนิเมะ การ์ตูน แล้วก็โปรไฟล์ดารายกตัวเป็นคู่จิ้นอะไรก็ได้นะ โฮมแชทจอยใครคะ อ๋อ ไม่รู้สิ แต่ว่า งั้นหนูขอใช้รูปพีมัสสุนะคะ อย่า โอแชทจะจอยใครคะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะพี่ แต่สามารถ เข้าตาสบายได้เลยค่ะพี่ อยากจะคุยเรื่องอะไรเรื่องต่างๆอะไรอย่างไหนก็คุยได้เลยครับ พูดเรื่องก็ได้นะคะพี่ อันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะ เรียนจบแล้วเว้ย โอเค ใครอยากจะเข้ามาเข้ามาได้เลยนะ จะเปลี่ยนไงวะเนี่ย วัน อยากค่ะ โอเค วันนี้ห้ามตุย ห้ามตุยล่ะ โอเค ขออนุญาตดูก่อนนะว่าช่องพี่บาปะไม่แน่ใจนะทุกคน เนาะ แล้วก็เข้ากลุ่มของช่องใครนะ ช่องพี่บาไม่แน่ใจเนาะเข้าไปแล้ว เข้าไปนานแล้วทุกคน ตอนนี้จะ